ใครที่ผิวแตกลายก้นแตกตัวแตกผิวหน้าเหี่ยวย่นตีนกาเกิดก่อนวัยอันควรนะคะ ฟังทางนี้ให้ดีๆค่ะ
บอกเลยว่ากระปุกนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆ ใช้ได้ทั่วทั้งตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าลำคอรวมถึงผิวกายด้วยค่ะ
นี่เลยค่ะเป็นครีมตัวนี้เลยนะคะโนราพลาเซนต้าครีมนั่นเองนะคะ หรือว่าครีมรกแกะของเรานั่นเองค่ะ
รกแกะตัวนี้นะคะ ผลิตแล้วก็นำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์ทุกคนสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิว ไม่ว่าจะผิวแห้ง ผิวมัน ผิวผสมหรือแม้กระทั่งผิวแพ้ง่ายนะคะ คนท้องคนตั้งครรภ์ก็สามารถใช้ได้ค่ะ
จะให้ดูเนื้อครีมของเขาก่อนเลยนะคะ มีความเข้มข้นมาก แต่ว่าครีมนะคะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ แล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ
หลังอาบน้ำเสร็จนะคะ ก็สามารถทาได้เลยก็คือทาผิวหน้าเช้าและก่อนนอน
ช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเนียนนุ่มขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะเขาเรียกว่ากักเก็บน้ำในผิวนะคะ ให้ผิวของเราเนี่ยอุ้มน้ำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
มีรกแกะสกัดช่วยผลัดเซลล์ผิวและชะลอความแก่ มีวิตามินอีช่วยปรับผิวให้กระจ่างใส ลาโนลินเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิว และยังมีน้ำมัน rosehip นะคะทำให้ผิวแข็งแรง นอกจากนั้นยังมีQ10 ช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วยค่ะ
นอกจากนั้นที่บอกว่าไม่มีสารเคมีนะคะ เขาไม่มีสารพาราเบนทุกคน แล้วก็ไม่มีเอทิลแอลกอฮอล์นะคะ ไม่มีน้ำหอม แล้วก็ไม่มี BHP ด้วยนะคะ
เพราะว่าเขาเนี่ยกันการแตกลายในอนาคตได้ด้วย เห็นว่าคุณสมบัติมากขนาดนี้แล้วเนี่ย ราคาก็ถูกมาก ฟังให้ดีๆนะคะ สวยจบใน 1 กระปุก 590 บาทเท่านั้นและจะบอกเลยว่าในยุคนี้เนี่ยพึ่งเมคอัพอย่างเดียวไม่ได้แล้ว หน้าสดก็ต้องปังด้วยนะจ๊ะ ไปตำนะจ๊ะ